I need all the wins. Yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no call it quits. Yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets. Yeah. Better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อินลุนกันวันนี้เราจะมาลองแกะกล่อง Stream Deck Pedal นะครับ Stream Deck Pedal คืออะไร Stream Deck Pedal นะครับ จะเป็นอุปกรณ์คล้ายๆกับปุ่มกด ดี เจ นะครับ ที่เราเคยรีวิวกันไปหลายครั้งหลายครากันแล้วนะครับ แต่ตัวนี้จากที่เดิมใช้นิ้วกดนะครับ เป็นการปรับอะไรต่างๆเนี้ยเปลี่ยนมาเป็นการใช้เท้านะครับ เป็นปุ่มควบคุมโดยใช้เท้านั่นเอง และแน่นอนก็ยังทำหน้าที่ได้เหมือน Stream Deck ที่เราเคยพูดถึงกันไป ไม่ว่าจะเป็นการสลับซีน ไม่ว่าจะเป็นการเข้าใช้งานโปรแกรมต่างๆ หรือแม้แต่ควบคุมการสตรีมมิ่งและใช้งานอื่นๆตามแต่ที่เราจะปรับแต่งได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะมาในราคาที่น่ารักครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ใช้งานได้ในรูปแบบ สาม ปุ่มแบบนี้ แล้วก็แน่นอนมีการปรับแต่งได้หลากหลายเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนเอาไว้เลย Streamline your setup Optimize Installation เป็น Elgato by Corsair นั่นเองนะครับ สำหรับด้านหลังของตัวผลิตภัณฑ์นี่ฮะ ก็จะมีระบุเอาไว้ชัดเจน หนึ่งเลย Hand Free นะครับ โดยปกติเวลาเราทำสตรีมมิ่งเนี่ย บางครั้งบางคราว สตรีมไปเล่นเกมไป ก็จะไม่สะดวกในการควบคุมใช่ไหมครับ สลับซีนต่างๆ แน่นอนมือเราไม่ว่าง เท้าเรายังว่างอยู่นะครับ ใช้เท้าเหยียบได้เลยนะครับ จะมี สาม ปุ่มด้วยกันแบบนี้ ซึ่งแน่นอนนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ที่รองรับก็จะเป็นตัวซอฟต์แวร์ Stream Deck นั่นเองแหม setup ได้เลยนะครับ แต่ข้อแตกต่างของเจ้า Stream Deck Pedal กับ Stream Deck ธรรมดาคือ Stream Deck ในส่วนของตัว Pedal ตัวนี้ จะไม่มีการใช้งานในรูปแบบที่สร้างเป็นโฟลเดอร์ได้นะครับ ไม่มีซับโฟลเดอร์แต่สามารถทำเป็นโปรไฟล์ได้นะครับ เช่น เวลาเราใช้งานตัว โอ บี เอส นะครับ ตัว Pedal ก็จะรองรับกับ โอ บี เอส โดยตรงเลย เวลาเล่นเกมก็จะสลับไปในส่วนของเกมนั้นๆนะครับ เป็นต้นนั่นเอง นี่การรองรับของเขาก็จะรองรับทั้ง Mac และ Windows นะครับ โปรแกรมต่างๆ นี่ฮะ ที่รองรับณตอนนี้แบบ Official เลยนะครับ เป็น Elgato นะครับ เป็นในฝั่งของตัว Twitch YouTube Twitter โอ บี เอส Streamlabs นะครับ แล้วก็มีซอฟต์แวร์ Streaming อีกหลากหลาย รวมถึง Spotify Hughes ไอ คิว นั่นเองนะครับ เรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันนะครับสำหรับภายในกล่องนะครับ ก็จะเจอกับตัวผลิตภัณฑ์แบบนี้ คู่มือนะครับ แล้วก็จะมีถุงแบบนี้มาอีกอยู่ด้วยกัน โอ้เยอะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงดูกันว่าเป็นอย่างไร นี่จะเป็นเป็น Safety Guide นะครับ แล้วก็สายเชื่อมต่อนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับตัว Stream Deck Pedal นะครับ เขาจะมีคู่มือแบบนี้มาด้วย เข้ามาทำความเข้าใจกันก่อนได้ วิธีการนะครับ ก็คือเสียบตัว Pedal เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ได้เลย ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ setup ได้ สาม ปุ่มกดแบบนี้ หรือเราจะใช้แค่ สอง ปุ่มก็ได้นะ ปุ่มเดียวก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกนะครับ นี่ครับ assign คำสั่งต่างๆได้ และที่สำคัญนี่ครับ สปริงนะฮะ สามารถปรับได้ด้วย สปริงเอาไว้ทำอะไร สปริงเนี่ยเอาไว้ปรับในฝั่งของแรงต้านนะครับ ในการเหยียบใช้งานนะครับ ใครอยากที่จะลั่นไวก็จะมีสปริงในแบบ เจ็ดร้อย กรัมนะครับ ใครอยากที่จะลั่นช้าหน่อย ก็จะมีสปริงในรูปแบบ สองพัน กรัมแบบนี้ รวมถึงบางทีถ้าเราจะไม่ใช้นะครับ ปุ่มตรงกลางเราใช้แต่ซ้ายกับขวา มีตัว stop ด้วย stopper นะครับทำให้ไม่ต้องใช้งานเลยก็ได้ ใช้แค่ปุ่มซ้ายกับปุ่มขวาก็เท่านั้นเองได้เหมือนกันนะครับ ด้านนี้จะเป็นตัวอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ มีสปริงในรูปแบบต่างๆมาให้หลากหลายเลย เจ็ดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อย และ สองพัน ก็จะมีในส่วนของการลั่นไวไปจนถึงในลักษณะที่เป็นแบบแรงต้านเยอะหน่อยนะฮะ ตรงนี้สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลย สะดวกสะดวกแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณก็จะเป็นสาย Type C ไปสู่ Type A นะครับ Type A ก็จะเสียบกับคอมพิวเตอร์ Type C จะเสียบกับในฝั่งของ พี ซี Notebook นะครับ ที่ใช้งานกันแบบนี้ ตัว Stream Deck Pedal นะครับ ก็จะอยู่ในซองแบบนี้เลยปึ๊บอืมนี่ครับ หน้าตาพี่แกจะเป็นแบบนี้ นี่ฮะ สมมุติว่าเปลี่ยนมือตัวเองให้เป็นกอริลลาก็แล้วกัน <laughs> เป็นเท้า สมมติว่าที่เป็นเท้านะครับ เวลาที่เราจะใช้งานเนี่ย เราก็จะวางอยู่ตรงกลางนี้ใช่ไหม สมมุติว่าอันนี้จะเป็น mute นะครับ mute ไมค์เปิดไมค์นี่ฮะ ก็เหยียบไปแบบนี้ได้เลย นี่สามปุ่มนะครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีในฝั่งของโลโก้นะครับ พื้นผิวก็จะเป็นพื้นผิวแบบหยาบๆหน่อยนะครับ นี่ผมใส่เป็นตีมเท้าให้ดูเลยนะ <laughs> ความแข็งแกร่งอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องห่วงไปนะครับ เพราะว่าเสริมความแข็งแกร่งมา ได้ทนทานแน่นอน จะแตกต่างจากตัว Stream Deck ที่ใช้นิ้วกดนะครับ ตรงนั้นก็จะมีจออะไรต่างๆใช่ไหม แต่ตัวนี้จะมาในแบบคล้ายๆกับเอฟเฟกต์กีตาร์เหมือนกันนะ มันเหลือเกินนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อก็จะเป็น ยู เอส บี อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ นี่ฮะ เสียบเข้าไปเป็น ยู เอส บี-C นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ แบบนี้เลย หน้าตาของเขา ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ มีตัวโลโก้ Elgato แล้วก็ปุ่มกดซ้ายขวานะครับ ในการใช้งานนะครับ ถ้าเราอยากจะปรับเปลี่ยน ในฝั่งของ แรงต้านแรงกดนะครับ เราก็เอาไขควงมาขันออกได้เลยแบบนี้ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูกันสดๆ จะมีสกรูน็อตอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับ หก ตัวขันมาได้เลย ไม่หมดประกัน อันนี้เขาตั้งใจมานะครับ ให้เราปรับแต่งได้นะครับ จะ ปรับด้านซ้ายด้านขวาหรือตรงกลาง ตามแต่ ตัว แรงกดที่เราต้องการ ได้เช่นกัน custom ผสมกันได้ นะครับ หรือจะอย่างที่บอกครับ อันกลางไม่อยากใช้ก็ใช้ตัว stopper ใส่เข้าไปได้ เดี๋ยวจะลอง ดูข้างในกันว่าเป็นยังไง แบบนี้ อ่า นี่ฮะ อู้ แผ่นนี้คือบอกเลยว่ามีน้ำหนักพอสมควร แข็งแรงทนทานไม่ต้องห่วงนะครับ ข้างในจะเห็นว่ามีสปริงแบบนี้อยู่ด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สองอันนี้จะเป็นของตัวกลาง ซ้ายกับขวา นะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นอันซ้ายกับอันขวานะครับ สมมุติว่ากรณีเราไม่อยากจะใช้อันกลาง เราอยากจะใช้เป็นแค่ตัวตัวหน่วงอะตัววางเท้าเฉยๆนะครับ เราก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นตัว stopper ใส่แทนที่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวจะลองให้ดูกัน นี่นะครับ เอาสปริงออกแบบนี้ แล้วก็ใส่ stopper เข้าไป ปั๊บ ปั๊บเข้าไปแบบนี้ได้เลย เนี่ยฮะ มันก็จะกดไม่ลง มันก็จะล็อกเอาไว้นะครับ แบบนี้เลย นี่ก็เป็นตัว stopper แต่ถ้า จะเปลี่ยนนะครับ ตัวแม่เหล็กต่างๆ นี่ก็ฉีกมาแล้วก็วางได้เลย สะดวกมากๆนะครับอ่ะพอเรา custom เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่กลับไปที่เดิมได้แบบนี้เลย แล้วก็เอานี่มานะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บ อย่างนี้นะ ดันข้างบนก่อนนะ แล้วก็ใส่ข้างล่างลงไป ขันน็อตนะครับ เดี๋ยวผมขอขันตัวกลางก่อนก็แล้วกัน อ่ะเท่านี้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานแล้ว นี่ก็คือตัว Stream Deck Pedal นะครับ เพื่อนๆที่สนใจหาซื้อกันได้นะครับสำหรับตัวซอฟต์แวร์ Control นะครับ ก็จะเป็นตัว Stream Deck ก็ใช้งานได้สะดวกง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ยังรองรับกับซอฟต์แวร์ต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายนะครับ เพื่อนๆที่สนใจลองดูกันได้ ไม่ว่าจะเป็น Photoshop โปรแกรมสตรีมโปรแกรมตัดต่อ หรือการเล่นเกมนะครับ เอามา merge รวมกันได้ แล้วแต่จินตนาการในการใช้งานของเพื่อนๆได้เลย เอาไปใช้ในรูปแบบไหน ลักษณะการใช้งานแบบไหน เอาไปปรับประยุกต์ได้เลย นี่คือตัว Stream Deck Pedal จาก Elgato ครับ